ขอต้อนรับนะครับ ป้าทองใบพันบุภาครับ สวัสดีครับ ปลูกกี่ไร่ครับ
ปลูกพริกนะทั้งหมดมันเกือบสิบไร่สิบไร่นั่นแหละมันก็ตามป่ามาก่อนมันเป็นมีแต่เฉพาะพริกไง
แต่ก่อนหน้านี้ก่อนใช้เพียวนะ
จ้า
ผลผลิตเป็นยังไงฮะ
ผลผลิตสิได้ร้อยแปดสิบแต่ก็สองร้อยก็พ่อลูกชายว่าให้เอาเพียวมาฉีดพ่อฉีดเพียวไปและก็มาเก็บรอบแรกนี่ได้
เนี่ย ร้อยโอ้โหดีมาก
สามร้อยยี่สิบ แล้วก็มาขึ้นสี่ร้อยยี่สิบ
เหรอ
แล้วก็มาขึ้นหกร้อยเที่ยวที่แล้วนะได้หกร้อยนะเก็บสามครั้งละฉีดเพียวมานี่สิบเก็บครั้งที่สามได้หกร้อยดีใจ <laughs> งวดนี้คิดคิดว่าจะได้ตันนะรอบนี้นะ
เฮ้ย เออ รอบนี้จะได้ตันนึงเลยฮะ
จ้า เฉพาะพริกอย่างเดียวแหละนี่บ่ได้เกี่ยวกับบะเขือบ่เกี่ยวกับมะกอตามที่จำความได้นี่ก็พวกเพื่อนๆเขาก็ทำอยู่ก็บ่ค่อยมีผู้ใดอย่ามีอยู่นี่ละได้อย่าเขาก็มาเขาก็มาดูคือกันน่ะเขาก็ที่แรกเขาก็บ่เชื่อล่ะพอเขามาเห็นเขาเชื่อ
เออ เออ <laughs> พอพอเห็นแล้วเชื่อเลย
เขามาเห็นลูกพริกเม็ดพริกท่อนข้างบนแห้งปลูกที่หลังป่าปลูกนั่นยิ่งงามเลยเขียวปิดเลยข้างบนน่ะ
ครับ
ลูกดกป้าสั่งสองสูตรท่อนบนนี่ป้าสิฉีดเพี้ยวผง
เพียวผง
อืม
แล้วก็เพียวอะไรอีกครับ
ไอ้ท่อนนี่นี่ฉีดเพี้ยวเพี้ยวน้ำ
อืมเพียวน้ำ
เพี้ยวหนึ่งเพี้ยวสอง
เพียวหนึ่งเพียวสอง
อ่า
แปลว่าได้ใช้ทั้งสามตัวเลย
จ้ะแต่ตามตัวฉีดนี่กะกะถูกใจอยู่ว่ามันตัวนี้มันถูกใจแห้ง
นะเนี่ยเหรอ <laughs> เออ
เพี้ยวผงนะ ช่อดอกมันนี่หน่วยมันจะดกตามธรรมดาป้าเคยทำพริกมานะพริกสวนนี่
อืม
คันหน่วยเม็ดมันสีใหญ่แล้วมันนี่มันจะบ่ออกช่อดอกไง
อืมอืม
พอเอาเพี้ยวมาฉีดนี่
อืม
ช่อดอกมันสิขึ้นตลอดต่อกันเลย
อ
ออืกเป็นช่อขึ้นแท่งดอกตลอด
ม โอ้
รู้สึกว่ามันดีใบมันสีเขียวสดใสขันฉีดตัวนี้ล่ะงามเห็น
อืม
เห็นหน่วยพริกแล้วก็ช่อดอกมันออกนี่พอใจ
อืม
ฉีดเอง
ฉีดเองเลยเหรอฮะ
จ้ะบ่ได้ยากเพราะว่ามันบ่ได้แม่นยาฆ่าแมลงไงนี่ชาวสวนนี่คันบ่ได้บ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงนี่แฮ่งมักไง
อืม
มันจะบ่มีสารพิษ
ครับ
เพราะว่าแก่แล้วก็ย้านคือกันม่วนนะพอเอาอันนี้มาฉีดแล้วบัดนี้ก็ลองลองเบิ่งว่ามันมันจะมีหยังกินบ่
อืม อือฮึ
ก็คือปกติก็บ่ได้ผสมหยัง
อือฮึ ครับ
ใส่แต่เพียวอย่างเดียว
อืม
เชื้อรา
ครับ
ไรแดง
อืม
เพลี้ยไฟแค่นั้นพริกคันเอาสามอย่างนี่อยู่ก็บ่มีปัญหาพริกถ้ารักษาต้นค่ะต้นแข็งแรงบ่เสื่อมโทรมนี่อยู่ได้สองปีมันประหยัดประหยัดต้นทุนแล้วก็คือนี่นี่บริเวณนี่แต่เฉพาะพริกนี่หมดสองสเปรย์นะนี่
ครับ สองถังเองเหรอ
เดิน สองถังประหยัดต้นทุนละดี
เออนั่นน่ะเซ
ประหยัดต้นทุนละดีใช้แค่นี้ก็ยังหูก็ยังรู้ผลแล้วนี่ลองเพียวช่วงนี้นะ
ครับ
เก็บเก็บพริกมานี่สองครั้งละบ่ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยใส่เพียวแล้วประหยัดต้นทุนกับประหยัดปุ๋ยไปในตัวป้าก็เลยลองเบิ่งนี่จะลองว่าปุ๋ยนั้นก็แพงก็บ่อยากเปลืองหลายอย่าง
อ่า ครับ
ก็ลองฉีดแต่เพียวเบิ่ง กับพริกก็ยังดกอยู่ก็เลยบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยนี่
ดีอยู่
พูดถึงว่าแต่พัดใส่เพียวนี่ยังบ่ทันได้ฉีดยาเชื้อราก็บ่ได้ใส่แมลงทุกอย่างก็บ่ได้ใส่
มันไม่มา
ก็อยู่ปกติ
อืม
ลูกกระดกก็จะเป็นน้ำเพียวมั้งใส่เพียว
โอ้โหดกจริงๆแต่ชาวบ้านนะที่มาช่วยเก็บเขาว่ายังไงฮะ
ดกจริงๆภูมิใจ เขาบอกว่าไม่เคยเจอพริกดก ลูกดกน้ำหนักดีอย่างนี้มาก่อน
โอ้
เขาบอกว่าอุ้ยพริกนี่ ดกน้ำหนักดี เฮ็ดจังไดจังได้ เขาถามนะเฮ็ดจังไดจังน้ำหนักดีลูกดกจังสี่เขากับพวกเขามาเก็บนี่เขาจะ
อ่า
บ่ฮ้อนแดดเลยแหละ เขามวน
อืม มีความสุขไง <laughs>
ก็บอกว่าใส่เพียว ลองฉีดเพียวเบิงก็เลยว่าอู้ที่หลังแล้ว เดี๋ยวค่อยปลูกค่อยจะเอาไปฉีดน้ำเด้อเขาบอกนะ
โอ้นี่นี่นี่
เออสอดอกมันสิขึ้นตามกันว่าคือจังฉีดฮอร์โมนอย่างอื่น
ครับ
มันจะบ่ออกต่อๆกันไงตัวนี้มันจะเป็นสอต่อกันเลย
อืม ครับ
ถึงใบแก่มันก็ยังมีสอดอก
อืมพอเอามาใช้แล้วเนี่ยกี่วันถึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงฮะ
ฉีดครั้งแรกอาทิตย์หนึ่งวันนี้อาทิตย์ที่สองมาบ้านนี่ฉีดซ้ำอยู่เห็นสอดอกมันขึ้นหลายก็ดีใจก็อยากฉีดซ้ำอีกให้มันดกๆไง
อ๋อพอรอบสองมาเริ่ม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 แตกต่างมากแล้ว
แตกต่างแต่เที่ยวแรกเลยเพียวนี่
เอาแล้วเที่ยวแรกเห็นอะไรแตกต่างบ้าง
ช่อดอกมัน
เอาช่อดอกมาตั้งแต่รอบแรกเลยฮะ
ช่อดอกนี่ตามถ้าน้ำจึงออกห่างๆนี่เวลาเวลาเอาเพียวไปฉีดลองเบิ่งน่ะป้าก็มาเบิ่งทุกมื้อนะป้าก็ย่างมาเบิ่งย่างมาเบิ่ง
อืม ครับ
พอมาแล้วนี่ช่อดอกมันสิขึ้นตาดอกมันสิเปิดนี่ขึ้นช่อละสองสามช่อไง
ครับ
มันมันบ่คือยาที่เคยฉีดมาไง
ครับ
ฉีดตัวนี้นะมันสิออก อุ้ยภูมิใจนะดีใจเลยได้เห็นดอกนะ
<laughs>
ฉีดซ้ำอีกเที่ยวที่สองอาทิตย์ต่อมาก็ฉีดอีกเปลี่ยนใบก็เปลี่ยน
มันมีอะไรบ้างนะสิ่งที่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงใบเขียวเข้ม
ใบจะเขียวเข้ม ใบเขียวเข้มแล้วก็ช่อดอกเยอะ
มาเลย
คันติดลูกใหญ่แล้วมันจะเลี้ยงลูกใหญ่มันคันเฮาบ่เด็ดออกนะ
อืม
คันเฮาเก็บขายช่อดอกถึงจะขึ้นตัวนี้มันสิขึ้นซ้อนอยู่เลย
โอ
ลูกเล็ก
้ยมันกระดกกันสิ <chuckles>
นั่นแหละ <laughs> พวกมาเก็บเด็กก็พอใจหลาย
อ่า
พอเห็นพริกดกแล้วน้ำหนักก็ดีเต็มใจแล้วก็พอใจสุดๆใส่ไปเรื่อยๆ
เออ
ลองเบิ่งจนว่าสิเซาทำสวนนั่นแหละ
อืม
สงสัยจะใส่ไปแก่พร้อมเจ้าของละมั้งเพี้ยวเพี้ยวผงก็เพี้ยวใส่มานี่สองครั้งเก็บพริกครั้งแรกครั้งแรกได้แค่ร้อยแปดสิบสองร้อยกิโลพอมาใส่เพี้ยว เพิ่มขึ้นสามร้อย สามร้อยยี่สิบสี่ร้อย มาเที่ยวสุดท้ายหกร้อยเริ่มใส่เพี้ยวฉีดเพี้ยวมานี่สามครั้งได้หกร้อยกิโลงวดนี้กะว่าจะได้ถึงตัน ดกดกจริงๆ
สุดยอด
สุดยอดสุดยอดของเพียว
นะ มา
อันนี้ต้องเพียว
เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว ถูกถูก